มืดไปอยาก
เมื่อกี้มันกลิน
กินไม่ให้มันไม่มีสระอินมันไม่มีรอเรือ ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว
กิน
เหมือนปลาเล็กกินแล้วนะน้อง
ปลาเล็กเยี่ยม
เอามาเป็นเหยื่อปลาช่อนมันแรง
ตอนนั้นหลุด ทิ้งเลย นั่นน่ะน้องเห็นหลังมันน่ะ
ได้ปลาช่อน
มา
ได้ปลาช่อนมา
ผมว่ามันกินแต่ดินนั่นผมว่าแล้ว
เฮ้ยติดจริงดิงด้วย
โอ้ของยาก
เนาะ
โอ้ขาดลงแต่นอกสบายอะไร ครับ
ปล่อยมันลงไปมันหลุดบ่หลุดบ่ <laughs> ติดหญ้าใส่
ลงใกล้ๆเอง
น้องจับอาจจะลงไป
เลิกบ่เนี่ย
บ่ดีเดี๋ยวเพียงนี้เลย
บ่
งูฮะเห่างูเห่าโฮ
ได้แล้วได้แล้ว
ปลาข้อง
ตัวปลาครับตัวปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอตายเพราะปัก
ไม่
ตัวใหญ่อยู่ตัวละเนาะ
นี่อยู่ครับพ่ออบพ่อย่างนี่
ปลาหมอตายเพราะว่าไม่
กินเลิกเด้โอ้เลิกโอ้โหน้องเราจะเอาออกยังไงล่ะน้อง
กินเลิกโหล
กินลึกมากเลย
เอาแต่เบ็ดข้อง
มันติดแต่ที่แรกตัวขันบ้าง
เจอแมงครับตั้งแต่มันยุบยิบยิบแล้วมันกินเลิกกัน
เออ
น้องหามาให้เอาหน่อย
ไม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว แกรอรับผัวกลับบ้านอยู่ผัวเลิกงาน5 โมง
บ่
เลยไปใช้อยู่พอดี ให้เป็นผลพลอยไปเลย <laughs> ก็ใช่มัน แต่พี่บุ้มเราก็จะล้างให้ดอกเราอยู่ผู้เดียวกันล้าง
มันบ่หลายมันสิ มันหลาย
ตรงนี้ปลาเยอะ
แต่มันกินแต่โดนเราไป
มันปากงูเลย อันนี้ไม่ใช่ปลามัน
ไม่รู้ พี่เงียบเลย เปลี่ยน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  ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ตกใกล้ๆไปเลย ทำไมมันขยับ นมเหรอ
ลม
มันเร็วมากเลยเมื่อกี้เห็นไหม แฟบแล้วก็งับไปเลย
ไม่กินอ่ะเนาะ วันได้ตัวนั่นละตัวเดียว กับได้มาอีกสองตัว ก็เลยปล่อยมันเบิดเลย ว่าก็สองตัวที่ผมปล่อยตัวน้อยแต่มันนี่ตัวน้อยผมเก็บไปว่าผมจะเอาไปใส่เงียบปลาคอ
อืม
ใช่แล้ว
เงียบครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อยากไปนู่น
ไกลเลย
เมื่อกี้โดนหัวปลาใช่ไหม
ไม่รู้มันสะดุ้งปลามันสะดุ้ง
ปืนมา อุ๊ยจิ๊อุ๊ยจ๊ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บจ้า ปลามาเล่นน่ะ ปลามาเล่นน่ะ
นั่นมันเห็นกล่องมันบ่กิน
<laughs>
เป็นนายนะ
บ่ ลงไปบ่หันบ่ บ่เกี่ยว
แม่นครับเกี่ยวเขาลงไปกวนน้ำเลย พอรอบแรกผมลงไปมันก็นั่นอันนั้นเติบมันโดนเติบอยู่ที่ซอมใช่ไหม
อันนี้ไม่โดน
เอาแล้ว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  โอ้หลุด
อุ้ย อุ้ยหลุด อุ้ยเสียดาย
หลุด
มันขาบอยู่เหี้ยเลย
ไป
ตัวใหญ่เด้บ่หัน
แม่นครับสวยเลยได้สวยเลย
สวย อุ้ยทำไมมันมาเนี่ย
ปลามดึง วัดไม่ทัน
จึ๊บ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 
ยังไงก็ได้โอ้ยบันใจออกปากย่างดียังไงก็ได้นะ
ว้า หลุด
อุ้ย ถ้าขาไม่สวยจะกระโดดลงไป
คือหลุดฟ้า
อุ้ย
ของมือ
อุ้ย ทำไมอ่ะพี่กิ๊ดตัวอะไรอ่ะ
ไปเข้าป่าหญ้า
หลุดเฉยเลย
พี่กิ๊ดตัวอะไร น่ะมันไปอย่างเงี้ย มันออกไปจากตรงนั้นมันก็วิ่งแล้ว
สองตัวแล้วครับหลุด
แม่แล้ว
แต่เหยื่อยังใส่ได้อยู่เพราะว่ามันคาบแต่เหยื่อมันไม่โดนตะขอเบ็ด
มันบ่ขาบเหยื่อเนาะ
ครับมันบ่เข้าปากเบ็ด
บ่เข้าปากเลย
มันขาบแต่เหยื่อลากจริงๆ
แม่
มันเลยสะบัด ดิ้นออกดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
อาได้ดึงเข้าไปในป่า
ดึงเข้าไปในปากก็ได้ลงน้ำเหมือนเดิมเลยแต่อาจจะลงไปทางมาอีกให้มันกว้างๆกว่านี้กันอันนี้มันน้อยกว่านี้ผมว่า
อาชอบเล่นน้ำ
ไม่ได้ชอบเราต้องทำที่ตกปลาของเรา
ฝั่งนู้นยังไม่ไปเลย เอามาตกฝั่งนี้ได้3ตัว
เมื่อวานได้3ตัว
มาฝั่งนั้นแหละ
แต่ตอนนี้เหมือนปลาเล็กเล่นตอนนี้มันดึงไปดึงมาอยู่ตอนนี้ อยู่แล้วแหละอยู่แล้วแหละ
ติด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 แล้วติดแล้วสวยสวยสวย
สวยใสสวยใสสวย ปลาหมอปลาหมอ
มอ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 
ปลาหมอด้วยเย้เย้
บ่เบิ่งอะไรแต่นะครับ แต่เมื่อกี้ตะกี้ผมบ่ได้หารายได้จากอันนี้ไงผมหารายได้จากการผมลงขายของ
เอ้า
ชิบหายแล้ว กล้องอยู่นู่นเลย
อาต้องขึ้นไป
ไม่อาจจะเขี่ยออก
เย้
เดี๋ยวบอกไอ้แป๊กให้ ไม่ไหมแล้วว่าท่านนี้จัง
เอามืออื่นยังลงอะไรหรอกวะ
เออเลี้ยวแล้วก็ไว้หันละ
ถ่ายคลิปอยู่
ได้ยักโตบ่เดิน
โอ้ยได้ป่นเลยดิเจ้า
ได้แล้วได้ป่นนี่ได้ต้มหุ่นแล้ว
ใช่
ได้ป่นแน่เลยดิ
โอ้บางเค็งหั่น
ครับ
ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้วตอดตอด
เราผมจะลงไปทำความสะอาดเพื่อไงก็
ปึ๊บ
เพื่อไงคืออะไรอยู่โอ้ยเขา
โอ
เอ้
้
ย
ใส่สวยครับใส่สวยทองความมีใครตัวนี้
ครูตัดผมใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ไม่ช่วยข้างหนึ่งดิช่วยข้างหนึ่งดิ
ข้างหนึ่งมาสิข้างนู้นมาว้าย
เดี๋ยวผมจะลงไปตกจักหน่อยผมจะลงไปสางบอกอีก
ใส่เงียอยู่เลย
น้องดู นอน
ก็ทางออกดีๆนะร้านหนังใส่เนี่ยโอ้เอากุ้งนี่บ่
ปลูกสวนหน่อย
มันกินอยู่มันบ่
กินมาหาแนวมาหาเราไม่ไฟมาโต้น้ำกันเราจะได้แก้ ให้ไฟแหลมมาทางให้มันจะได้ฟังเท่านี้ละ เด้อ
เราอยู่ซ้อมอยู่ดอก
เอาบอกเราตัวน้อยเราหาปลาเนี่ยเราใส่ด่างแค่ยังเราลงทาง
ใส่ด่างอยู่หันมันเราบ่ใส่แล้วฝนบ่ตก
นั่นแล้ว มันเขาเป็นทางซื้อนี่นั่นผมแป๊มมันตกปลาได้ตัวเราเลย เอาอีหลีผมก็เสียบ่ได้ลงน้ำ ไฟแหลมมันคือสิเฮ็ดแปลนก็ผมอยู่
นี่ก็บ่เฮ็ดดีๆเว้ย
ไฟแหลมก็จะเฮ็ดแปลนก็นี่
เนี่ย
ได้ห่วยลงมาตกรวด
เออมัน
นั่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังคือบ่ได้
โอ้ย
โอ้บ่ได้ดอก ทางบ้างลงนี่ดีๆ
เอาให้เบิ่งไงคนนี้
เกี่ยวกอออก
เกี่ยวดึงถอนเอาต้นมันน่ะมันถอนง่ายอยู่ต้นโน่ต้นหยัง
ติดน้ำ
นะพิสูจน์ไปแล้ว
ได้กี่ตัวแล้ว
คือมาถามพ่อนนท์ก่อน ฮะ คือมาถามพ่อนนท์ก่อน ครับผม กับสาถึกเลย ไอ้สู้กับสาถึกเลยไงไหมเขา
ปลามันก็กิน
ธรรมดาสิบ่มาต่อมื้อเดะ
ครับ
สิเว้นมื้อมา
สิเว้นมือ มื้อนี้ต่อมือกันขายดีเนาะ
หมดนั่นแหล้ว
มาฝั่งนี้น้องปลามันกินฝั่งนี้
ปลาช่อนมันจะอยู่แถวรกๆ ใช่ไหมอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนใส่ด่างก็อัดเต็มอยู่ตู้น้ำแข็ง
บ้านเบิดมาเนี่ย
ว้าบ่กิน
ผมกับบ้านได้กินอยู่ยายแก้ว
เบื่อฮะ
เงียบกิ๊บ
มันก็บ่กินไหม
พุ่มกินหมูบ่
ฮะ
พุ่มกินหมูบ่พุ่ม
อืม บ่ค่อยกิน
อะไร
อื่นยังเอาไปลงให้ก็ได้ดอกวะ
แม่ ครับ
เฮ้บ่ครับ
ครับผม บอกแล้วเด้อ
ฮะ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยกินนั่นมันต้องฐานแปลงใหม่เจ้าลงไปเฮ็ดข่อยเดี๋ยวข่อยไปหาตัดไม้
เดี๋ยวนี้กำลัง เดี๋ยวนี้กำลังอัน
เบิ่ง YouTube นั่นล่ะบอกยามเราว่างมาถางเป็นแปลนนี่นะ เฮ็ดเวิ้งใหญ่ๆเราเอาปลาอันเบิดหมองแล้วเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาดอกเขาเจ้าบ่แพงดอกบ่มีป้ายตกเอาเขาก่อนน่ะ
อย่ายังไม่นั่น ไปทางนี้ปลาเดี๋ยวปลาก็ดึงเข้าป่า
ส่วนมากเราได้ตรงกลางๆนี่เยอะ
ใช่
ได้ตรงกลางๆนี่หลาย
เขาบอกว่าอะไร
แม่ดู TikTok สั่งของ
ได้ยินมาจากฝั่งนู้นน่ะ
ไม่มี
จะได้อีกตัวไหม
ได้มันทำได้
ปลามาแล้ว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 
ตัวนี้ตายแล้วตอนนี้ ไม่ตาย ไหน โกหก
ที่มันวนนั่นไง
ได้แล้วได้แล้ว
นั่นไงออกแล้ว มันได้นี่น้องมีถุงด้วย
อ๋อกางเกงตัวนี้มีถุง
ใช่
ทำไมทำไมเอาแล้วทำไม
ยัง
ยัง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 
<laughs> มันยังไม่ดึงเท่าไหร่
ถ้าดึงขึ้นคือหลุด
มันดึงนิดๆ
ใช่ไหม ถ้าดึงขึ้นคือหลุด ปลา
แม่นหล่อนติ
ไปแล้วเฮ้ย
บ่ครับปลามาตำโฟมมัน
บอก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วเออยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังยออูยู
เฮ้ยมันกินแล้วก็
ผมย่านเป็นคือยังตัวนั้นอยู่กินแล้ว
กินแล้วมันคือบ่ไป
แม่นผมย่านเป็นคือตัวนั้นอยู่
เออ
กินแล้ว
แล้วปลาช่อนกิน คืออาต้องวัดแบบวัดเลยอ่ะ
อือฮะ
อุ้ยตัวใหญ่
หล่อน ผมบ่ทันก็ติดแล้ว
แม่นอยู่
อันนี้ดีตรงกลางนี่เอา
น้องไม่ได้นั่งเลยน้องยืนดู นั่ง
ถ้าผมเติม มือผมลงทางคุณต้องบุมถ้าผมลงไปตกปลา ไม่ได้ไปหาปลาลัดแล้วไปตกอยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวตัวอยู่ตัวอยู่ได้เป็นเดือนไม่ได้ตัวน้ำที่รถ
เนาะ
แม่นครับ
ฝนหมดแล้วบ่คิดว่า
ฮะ
ฝนหมดแล้วบ่
ก็สิมีช่วงตากข้าวนั่นแต่ละปี แม่นบ่ซั่น
บ่
คนตากข้าวยังได้ไปตกบุ่ม <laughs> บ้าบออีหลีเดะฝน แต่ว่าถ้าฝนบ่มาก็คราวเดียวโลด น้ำมันอยู่เลิก
เอาปลาจีนไหมอ่ะ
กำลังกำลัง
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งติดแน่นอน
ไอเรากี่ตัว
ไม่รู้แหละโต๊ะตกจนมันค่ำนู่นแหละได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
ได้เต็มกระมังเลย
บอกตัวไม่ถูก
ไม่กินเลยรอบนี้
กินนะกินนะกินนะตุ๊ดตุ๊ดติ๊ดติ๊ด
พรุ่งนี้น้องก็จะมาตก
ครับ
ไปโรงเรียนแล้วก็ โรงเรียนก็มา ตก
ไปน้ำตกกับปลาไหมวันอาทิตย์
วันไหน
วันอาทิตย์ กันหน่อยดิทำไม
อืม
มันดึงค่อย เพื่อติดแล้วตอนนี้
วันอาทิตย์น้องไม่ได้ไป
ก็รอน้องเลิกเรียนเราจึงจะไป
เอ๊ะให้น้องไปอยู่ พี่ก็จะไป
เหมือนพ่อก็จะไปฟังเสียงพ่อก็น่าจะพาน้องไป
วันไหนอ่ะ
วันอาทิตย์นั่นแหละ มันดึงค่อยๆก็ยังป่าหน่อยอยู่
ป้า ยังไม่กินไง
ลงฝั่งนี้ดิใกล้ๆให้ตาไหมได้ถ่ายคลิปสวยๆ
ทำไมทำยูทูบเหรอ
มันไม่กิน มันไม่หิว
ไม่หิว
มันไม่หิวมันเลยไม่กิน
นั่น
ปึ๊บ
นั่น
โอ้ย
เอ้ยสั่งเนาะ
ไม่ติดเลย
หลุดกอยอ่ะที่เดิมเลยเหรอ
ดึง ไม้ข้างบ้าน
คือทุกวันไม่มีอะไรทำก็มาตก ใช่ไหม
เลิกงานแล้วเนาะบ่แม่นบ่มีหยังเฮ็ดอะก็ส่งน้ำอยู่ซุมื้ออยู่ ส่งน้ำเสร็จแล้วค่ำๆแดดร่มเพราะว่าเลือกไว้ตรงนี้เพราะว่าบ้านมันบังแดดให้แล้ว บ่ายสองบ่ายสามในบ้านก็บังแดดให้แล้ว
อาปลามันยังไม่กินใช่ไหม
ใช่
มาอะไรอ่ะ
ปลาเข็งมีแต่ปลาเข็ง
ที่กระโดดพี่แก
ใช่ คือเงียบอ่ะทำไม
ไม่กิน
ปลาหมอ มีแต่ปลาหมอเล่นมา
โอ้
ไปไกลเกิน
เรือ
นี่แหละเขาโยนไก่บ่ได้ สบามันไหลเขาจะได้ลงไปทำความสะอาดนะ
คืออะไรสวะ
สบะสบะ เศษสบะนั่นนั่นนั่นดึงแล้วดึงแล้ว
กระโดด
ตรงกลางนี่ไหลสังเกต ตรงกลางนี่ไหล
นี่ไง
ติด
ไป
ตรงกลางนี่ไหล
น่า ว้ายหลุดเลย โอ
ขอปากหน่อย้
ย
โอ้ย
ขอปากหน่อย
ทำไมอะมันคือ
ไม่ได้เลยตัวที่สาม
มังลง อยากตกวันนี้ก็ได้
เดี๋ยว โอ้ลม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 
มันน่าจะได้แล้วนะ
หาคือกินลึกบวม เรือที่ปลดปลาไม่อาเลยมันลึกมาก
ได้จนได้สามตัว
ป๊าดจำเลยสมัยมึง สิปลดจังไดบ่ยินมาเป็ด